สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามารีวิวนะคะ การจัดส่งต้นพันธุ์แบบเหมากองเหล็กนะคะ วันนี้นะคะก็วันที่ 29 นะคะ 29 กรกฎาคมนะคะ หรือวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ เราก็มาจัดส่งต้นพันธุ์แบบเหมากองเหล็กกันอีกนะคะ วันนี้ก็ออเดอร์มีหลายท่านเลยนะคะ ที่เราจะส่งต้นพันธุ์ มีทั้งทุเรียนสายพันธุ์ อันนี้คือมูซังคิงมาเลเซียนะคะไซส์ 90 นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลเซียไซส์ 90 เราขึ้นโรไปขึ้นกองไป2กองแล้วนะคะ อันนี้ยังเหลืออยู่ในรถนะคะ อยู่ในรถนะคะ แล้วก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ ต่างๆนะคะ จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์จันทบุรี 10 จันทบุรี 4 ทองลาบูนะคะ ของลูกค้าท่านนี้นะคะ เขาได้สั่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์ทองลาบูเป็นผลนะคะ เป็นผล เราใส่กล่องไปแล้วเนาะ ขยับให้หน่อยให้ถ่ายทองลาบูหน่อย อันนี้ก็คือผลทุเรียนทองลาบูนะคะ ของลูกค้าที่ได้ออเดอร์เข้ามานะคะ ทั้งต้นพันธุ์ทุเรียนทองลาบู อันนี้ต้นพันธุ์ทุเรียนทองลาบูแล้วก็เป็นผลด้วยนะคะ ผลอยู่ในกล่องแล้วนะคะ ผลทุเรียนทองลาบูอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสายพันธุ์ทุเรียนต่างๆ หลายสายพันธุ์นะคะ ที่อยู่ในกล่องก็จะมีหลายท่านนะคะ ท่านละ1กล่อง2กล่อง5กล่องนะคะ แล้วแต่ลูกค้าออเดอร์มาเราก็จะส่ง ใส่กล่องตามที่ลูกค้าออเดอร์นะคะ1กล่องของเราจะใส่ได้70ต้นนะคะ ถุงเบอร์10ถุงเบอร์10ใส่ได้70ต้นนะคะต่อ1กล่องของท่านนี้ก็จะมีต้นพันธุ์หลายชนิดแล้วก็มีปุ๋ยด้วยนะคะ ของท่านนี้ก็จะเป็นมูซังคิงมาเลเซียนะคะไซส์90เซนนะคะ ทั้งหมดจำนวน200กว่าต้นนะคะ200กว่าต้น แล้วก็ ยังมีในรถอีกนะคะ ยังมีในรถอีกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาค่ำนะคะ วันที่ 29 ตอนนี้เวลาอยู่ที่1 ทุ่มนะคะ อยู่ที่1 ทุ่ม เราก็ มาจัดส่ง ต้นพันธุ์ ทางกล่องไปรษณีย์นะคะ ทางกล่องไปรษณีย์เนาะ ก็จะส่งกันทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ หยุดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างเดียวนะคะ วันหยุดราชการเรายังส่งอยู่ทุกวันตามปกตินะคะ อันนี้ก็จะนอกเวลานะคะ เพราะว่า เวลา1 ทุ่มแล้วนะคะ เราก็มาจะส่งโรเพื่อที่จะส่งไปในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าจัดพรุ่งนี้จะไม่ทันเพราะว่าเรามีออเดอร์ลูกค้าเยอะมากนะคะ 220 บาท ก็จะส่งกันเยอะนะคะพรุ่งนี้วันเดียวไม่ทันนะคะ อันนี้มีอยู่ในรถอีกหนึ่งคันนะคะอยู่ในรถอีกหนึ่งคัน อันนี้เราก็เตรียมมาจะส่งเหมาโลให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ อันนี้ก็จะมี มะม่วงด้วยนะคะมีมะม่วงด้วยมีทุเรียนหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นจันทบุรี10นะคะจันทบุรี8จันทบุรี9เรามีหมดนะคะอันนี้ก็เอามาจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ อยู่อีกคันรถหนึ่งนะคะเพราะว่าตรงนี้พื้นที่มันแคบนะคะ เราก็ ต้อง เอารถไปฝั่งนู้นนะคะอันนี้ก็เป็นเฮาะโรงเรียนบ้านนาสารแบบเสียบยอดนะคะ เฮาะโรงเรียนบ้านนาสารแบบเสียบยอดด้านหลังนะคะจะเป็นมังคุดอินโด แล้วก็มังคุดลานสกานะคะจะแบ่งกันนะคะฝั่งนี้จะเป็นมังคุดอินโดนะคะที่มีป้ายแดงๆอันนี้ป้ายขาวเป็นมังคุดลานสกาอันนี้เป็นเฮาะโรงเรียนบ้านนาสารเสียบยอดนะคะ ลูกค้าสนใจ พันไม้อะไรก็สอบถามกันได้นะคะเรามีหลากหลายชนิดนะคะเพื่อที่จะจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ส่งแบบเหมากองเหล็กนะคะส่งแบบเหมากองเหล็กทางไปรษณีย์นะคะลูกค้ารับของไม่เกิน3วันทั่วไทยนะคะเพราะว่าทางไปรษณีย์เขาจะส่งให้แบบรวดเร็วนะคะส่งถึงบ้านนะคะ จะส่งให้แบบรวดเร็วแล้วก็จะส่งถึงบ้านด้วยนะคะเพราะว่าทางร้านของเราเนี่ย ส่งเป็นจำนวนมากวันละ40กล่องเหล็กทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ เราจะมีสิทธิพิเศษทางไปรษณีย์เขาจะให้เราเข้ามานะคะเราจะมีกุญแจเข้ามาเพื่อที่จะส่งเหมากองเหล็กได้ทุกวันทุกเวลานะคะ เพราะว่าเราส่งแบบเยอะมากนะคะเราก็เลยได้ สิทธิพิเศษในการเข้ามาเพื่อที่จะเอาต้นพันธุ์มาจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ถ้าเรามาเฉพาะวันหยุดราชการเวลาราชการเราจะส่งไม่ทันนะคะเราต้องจัดส่งแบบนอกเวลาราชการด้วยนะคะส่งแบบ เหมากองเหล็กนะคะหรือว่า โรจิกโพสนะคะส่งถึงบ้านนะคะส่งถึงบ้านของลูกค้าทุกท่านไม่ว่าท่านอยู่ที่จังหวัดอะไรพื้นที่ไหนนะคะทางไปรษณีย์ของเราจะส่งแบบเหมากองเหล็กก็จะส่งให้ท่านถึงบ้านทุกพื้นที่นะคะ ทุกพื้นที่นะคะอันนี้ แล้วก็ในคันนี้นะคะเราก็จะส่งทั้งหมดนะคะอันนี้เราก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะเลื่อนมาตรงนี้นะคะเวลานะคะอย่างที่แจ้งไปก็คือตอนนี้1 ทุ่มกว่าแล้วนะคะตะกี้1 ทุ่มเป็นเวลาค่ำนะคะเป็นเวลาค่ำช่วงค่ำนะคะ ไปรษณีย์ปิดแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องมาจัดส่งของให้ลูกค้าอยู่นะคะ ก็จะมีหลากหลายพันไม้ของเรามีเยอะมากนะคะ มีเยอะมากแล้วก็ จะส่งเป็น ผลทุเรียนด้วยนะคะ ก็มีหลากหลายชนิดนะคะ อันนี้นะคะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ ทองย้อยฉัตรนะคะ อันนี้เป็นทองลาบูนะคะ ทองย้อยฉัตร ทองลาบูนะคะ แล้วก็มีผลทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ยาวลิ้นจี่ของเราก็ อาจจะส่งให้กับลูกค้านะคะ หลายอย่างหลายชนิดนะคะ ต้นพันธุ์ของเรามีจำหน่ายผลทุเรียนเราก็มีจำหน่ายหลายชนิดนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีทั้งต้นพันธุ์เรามีทั้งผลทุเรียนขายนะคะ ช่วงนี้ ต้นพันธุ์ก็มีนะคะ ผลทุเรียนก็มีนะคะ จะเป็นเฮาะมังคุดของเรามีหมดทั้งต้นพันธุ์แล้วก็ผลนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูผลไม้ของภาคใต้นะคะ เรามีทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เป็นเฮาะต้นเฮาะโรงเรียนนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งแบบส่งกล่องนะคะ สั่งแบบส่งกล่องช่วงนี้ทางร้านของเราก็ส่งตามปกตินะคะ เราจะส่งของ Kerry Express นะคะ เคอรี่จะส่งตามปกติ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบว่า กรุงเทพนนทบุรีบางเขตเขาจะปิดนะคะ เขาจะปิดการ กระจายของการส่งของให้ลูกค้าบางพื้นที่นะคะ ดาก็ได้แจ้งไปใน YouTube แล้วนะคะ พื้นที่ที่ปิดนะคะ แต่ก็มีไม่กี่พื้นที่นะคะ พื้นที่อื่นเรายังส่งตามปกติอยู่นะคะ ลูกค้าก็รับของตามปกตินะคะ สำหรับบริษัทขนส่งเคอรี่ส่งแบบส่งกล่องส่งถึงบ้านทั่วไทยนะคะสำหรับบริษัทอื่นนะคะ ตอนนี้เขาหยุดนะคะ ปิดการรับส่งต้นไม้แล้วก็ผลไม้แล้วนะคะ รวมทั้งไปรษณีย์ด้วยนะคะไปรษณีย์ก็หยุดรับนะคะ ตอนนี้ น่าจะเปิดประมาณวันที่2นะคะ แต่ว่าส่งเหมากล่องเหล็กยังส่งได้ตามปกติอยู่นะคะส่งแบบกล่องเขาจะหยุดนะคะ แต่เคอรี่ไม่หยุดนะคะ เราจะส่งอยู่ทุกวันนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ การส่งแบบเหมาโลจิกแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ แต่ละพื้นที่ค่าส่งจะไม่เท่ากันนะคะ ภาคใต้นะคะ ค่าส่งอยู่ที่800 บาทนะคะ ภาคเหนือนะคะ 2,000 บาทนะคะ ภาคอีสาน 1,500 บาทถึง 2,000 บาท แต่ละพื้นที่นะคะ ภาคกลาง 1,500 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ส่งแบบนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เราก็เตรียมต้นพันธุ์ที่จะมาจัดส่งให้ลูกค้าทุกวันนะคะ วันละ 40 กล่องนะคะ วันนี้เราจะจัดส่งแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาจัดส่งต่อให้ครบ 40 กล่องเหล็กนะคะ ถ้าพรุ่งนี้วันเดียวจะ จัดลงกล่องแบบนี้ไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องมาในช่วงเวลานอกราชการนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์ที่เราเตรียมเอามาเพื่อจะส่งให้ลูกค้าต้นพันธุ์สวยทั้งนั้นนะคะ ลูกค้า ต้นพันธุ์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จันทบุรี10จันทบุรี4นะคะ จันทบุรี3ของเรามีหมดนะคะ หมอนทองนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นหมอนทองต้นดำเนาะกระโดง แล้วก็จะเป็นกระท้อนอีหลายักษ์นะคะ ปุ๋ยฝ้าย อันนี้ของเราก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะคะ อันนี้กระท้อนเนาะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นจันทบุรี10นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ชะนีไข่ทองลาบู แล้วก็มะม่วงนะคะ ต้นพันธุ์ของเราก็สวยสมบูรณ์ทุกต้นนะคะ อันนี้เตรียมมาส่งให้ลูกค้าวันนี้นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ หลายสายพันธุ์เลย ทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลก็มีนะคะ มีเยอะแยะหลากหลายชนิดนะคะ พันไม้ของเรา ท่านไหนสนใจเป็นพันไม้อะไรก็สอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฮาะมังคุด ลำไยลังสาดนะคะ ลองกองตันหยงมัดทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆ200กว่าสายพันธุ์นะคะ แล้วก็พันธุ์ไม้อื่นๆมะม่วงส้มนะคะ เรามีจำหน่ายทุกอย่างน้อยหนาลิ้นจี่นะคะ สนใจเป็น พันไม้ชนิดไหนก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ทางไลน์เรามีแอดมิน ให้คำปรึกษาแล้วก็รับออเดอร์ลูกค้าอยู่ทุกวันนะคะ เดี๋ยวดาวจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาออเดอร์สั่งต้นพันธุ์ ร้านเกษตรกรยุคใหม่นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจมาสั่งซื้อต้นพันธุ์จากทางร้านไปนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านไม่ว่าจะแบบส่งกรงเหล็กหรือว่าจะส่งแบบ ส่งกล่องนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาใช้บริการ ร้านเกษตรกรยุคใหม่ของเรานะคะสำหรับวันนี้ดาวต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่องเกษตรกรยุคใหม่ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากดูแลสุขภาพทุกๆท่านดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ